ไม่ได้ว่าจะไปหลงเชื่อหรือว่าได้ฟังแล้วเราเชื่อแต่มันเป็นสัจธรรมของชีวิตจริงๆเลยเพื่อว่ามันจะทำให้เราเกิดการหลุดพ้นจากความทุกข์ ก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสมาธิสมัยตอนประถมก็ได้เรียนสมาธิกับพระมาท่านคือวิชาพุทธศาสนาสมัยก่อนยังมีอยู่ ก็ได้ปฏิบัติทำสมาธิแล้วก็มันเห็นผลอาจจะ นิดหน่อยคืออาจจะทำให้ตัวเรามีความสุขสบายแต่ว่า พอเรามาเจอตรงนี้แล้วอ่ะมันไม่สามารถแก้ทุกข์ได้ไม่สามารถดับทุกข์ได้ เพราะว่ามันเป็นแค่ชั่วขณะพอเราออกจากสมาธิตัวเนี้ยมันก็ยังเกิดอารมณ์เกิดทุกข์ขึ้นมาในใจเรา เกือบตลอดเวลาแล้วเราต้องเจอมันด้วยเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ได้มาอบรมสามวันเนี่ยผมเห็นแนวทางที่ว่าทำไมมัน เราไปอยู่ไหนมา พระอาจารย์ต้นนี้ท่านเก่งมากท่านสามารถที่ว่าจะเอาหนทางที่ไปสู่นิพพานเนี่ยเหมือนกับท่านชี้ทางอ่ะชี้แนวทางเหมือนเราขับรถอะไปถึงจุดหมายปลายทางได้แน่นอนเราไม่ได้ว่าจะไปหลงเชื่อหรือว่าได้ฟังแล้วเราเชื่อแต่มันเป็นสัจธรรมของชีวิตจริงๆเลยเพื่อว่ามันจะทำให้เราเกิดการหลุดพ้นจากความทุกข์ไม่ใช่ว่าเราไปกดอารมณ์ทุกข์เราต้องตามทุกข์ไปดูมันดูมันแล้วหาเหตุผลแล้วก็ทักมันแล้วใช้ปัญญาของเราเนี่ยแก้ไขตัวนี้มันก็จะคลายลงแล้วมันก็จะเกิดการกระบวนการของอริยมรรคทำให้เราว่าทำอะไรให้มันถูกต้องจะไม่ทำอะไรให้มันเกิดทุกข์อีกแล้วตัวนี้คือหนทางแห่งการดับทุกข์แล้วมันง่ายด้วยฟังแล้วฟังมันง่ายมันไม่ใช่ว่าเป็นภาษาบาลีหรือว่าภาษาที่เราฟังแล้วฟังไม่เข้าใจอ่ะมันเป็นภาษาที่ง่ายมาก แล้วทำไมเราไม่ถึงเราไม่ทำล่ะมันติดอย่างเดียวที่ว่าพวกคุณได้เอาหนทางที่พระอาจารย์ต้นแนะนำเนี่ยไปปฏิบัติหรือเปล่าถ้าคุณได้ทำผมว่าผลมันได้แน่นอนเราปฏิบัติอะตอนเริ่มต้นอย่างผู้ที่ว่ามาแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีแค่เล็กๆน้อยๆแต่ผมคาดหวังว่าถ้าผมปฏิบัติอย่างจริงจังอะมันเห็นผลมันเหมือนว่าเราเจอหนทางที่ว่าทางลัดอะ แป๊บเดียวเองคุณไม่ต้องไปกลัวมัน ไม่ต้องไปปฏิเสธมันเราอยู่กับความจริง ทุกอย่างมันคือความจริงมันต้องลองปฏิบัติลองมาศึกษาแล้วเราจะเกิดความศรัทธาใน คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วมันจะทำให้เราเกิดความเพียรเพราะความเพียรป๊บเราได้ปฏิบัติมันก็ยิ่งปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วมันจะเจอเห็นผลมันจะสำเร็จตรงนี้เองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกกล่าวเราผลของตัวที่ปฏิบัติเนี่ยมันจะได้กับตัวเราเองไม่ได้ได้จากผู้อื่น ต่อให้เขาเอาเงินมาซื้อก็เอาไปให้เขาไม่ได้ผมมั่นใจแน่นอน ว่าแนวทางเนี้ยที่พระอาจารย์ต้นท่านสอนนะ จะพาผมไปถึงนิพพานแน่นอนครับ